สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
สวัสดีค่ะ
เช้านี้อากาศโอ้ดีเหลือเกินนะคะ คุณต้องตื่นมาเจอ
อากาศทำให้ฉันรู้สึกแบบขี้เกียจจะลุกมากจริงพูดจากใจแต่ว่า
เออนะคะแต่ว่าตื่นมาก่อนเออ
ไม่ได้ ละทิ้งหน้าที่อันสำคัญนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกเทรนด์ข่าวบันเทิงของเรานะคะ
<chuckles> อยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะดีไม่บอกพรุ่งนี้
<laughs> ขอเกริ่นมาก่อน
เอามาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องเป็นราวของตัวแม่ซุปตา
ยังไงคะ
คุณชมพู่อารยาใกล้จะถึงเวลาบินเต็มทีแล้วนะคะกับเทศกาลหนังเมืองคานส์เธอไปมาทุกๆปีตะลึงทุกๆปีในเรื่องของความสวยเสื้อผ้าหน้าผมอลังการสุดๆและในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะหลายคนก็ให้ความสนใจนะ
อืม ค่ะคุณ ค่ะคุณ
จับตามองว่าจะออกมาในรูปแบบไหนวันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องแต่งหน้าของเธอดีกว่านะคะหน้าสวยอยู่แล้ว
ค่ะคุณค่ะ อืม
ใครจะปั้นหน้าให้คุณแม่ชมพู่ได้สวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนนั้นนะคะก็คือพี่ป้อมวินิจนั่นเองค่ะเมคอัพอาร์ทิสต์คู่บุญนะคะแล้วก็เป็นเมคอัพอาร์ทิสต์ชื่อดังของเมืองไทยเลยทีเดียวนั่นเองค่ะในปีนี้นะคะหลายคนตั้งตารอเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าสาวชมเนี่ยไม่ได้ไปเดินคนเดียวนะคุณไม่ได้มีเพื่อนไป
ค่ะ เออยังไงคะ
แต่ลูกในท้องเนี่ยอีกสองคนฝาแฝดไงเออ
อ๋อไปด้วย
อายุครรภ์ห้าเดือนแล้วนะคะจะพาน้องๆ
ค่ะ
baby เนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์พิเศษครั้งนี้ด้วยแต่ก่อนจะถึงวันนั้นค่ะเราก็เลยขอพาคุณผู้ชมไปอัปเดตลุคคร่าวๆของคุณแม่ชมกันก่อนที่ plan กันเอาไว้เนาะจากพี่ป้อมวินิจค่ะว่าปีนี้จะมีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ปีนี้เมืองคานอ่าขอบอกไว้ก่อนว่าพี่อาจจะไม่ได้รับผิดชอบในงานเดินพรมแดง ปีนี้เขาก็จะต้อง rotate เอา makeup artist มือหนึ่งของปารีสมาเลย ไม่เสียดายเลยนะครับแต่ว่า ถ้ามันไม่เรียบร้อยอะไร พี่ก็อาจจะมีในสิ่งที่แบบเขาไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เขานิดหน่อย จริง ๆเขาก็ส่งลุคมาแล้ว ตอนนี้ก็คือลุคการแต่งหน้าส่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อุบไว้ก่อน แต่ก็จะมีแบบคำแนะนำเหมือนกันว่าเขาก็จะปรึกษาแล้วว่าเออควรจะเป็นยังไงดี ขอให้คนที่ติดตามอ่ะวางใจได้เลย เพราะว่าอย่างพี่ชมอ่ะเขารู้อยู่ว่าเขาไปทำอะไร ใครเห็นชุดนี้เขาจะผิดหวังไหมแน่นอนเขาต้องคิดไว้อยู่แล้ว รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องชุดความเป็นแม่นี่ ไม่สามารถทำอะไรน้องชมได้เลย แล้วก็เขาก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นแม่ แต่คิดว่าตัวเองไม่สวยตัวเองไม่มั่นใจรับรอง อันเนี้ยในเมืองไทยเนี่ยพี่ชมจะเป็นคนแบบพลิกประวัติศาสตร์คุณแม่เลย แม่ของแม่อีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
แม่ของแม่นะคะพี่ป้อมบอกเอาไว้
ยืนยันโดยช่างหน้ามือหนึ่งเลยนะคะคุณ
เออ เออแต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกไปว่าพี่ป้อมไม่ได้แต่งให้คุณชมพู่เพราะว่าทีมงานที่โน่นเขาจัดให้นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่คุณชมพู่อาจจะไม่มั่นใจเสริมนิดเสริมหน่อยจัดให้ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะว่าแฟชั่นเสื้อผ้าแต่ละวันของชมพู่เนี่ยเป็นยังไงเพราะทุกลุคคุณคนเนี่ยจับตามองสื่อทั้งไทยสื่อทั้งนอกด้วยตั้งแต่คุณชมพู่ก้าวขาลงรถปุ๊บโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ แล้วค่ะ โอ้โฮ
รัวแบบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย
แบบที่สำคัญตอนนี้เธอตั้งครรภ์อยู่ด้วย คนอยากจะรู้ว่าเธอใส่ชุดอะไรจะคุ้มหรือเปล่าหรือจะโชว์ไปเลย อันนี้คือต้องรอลุ้นกันนะคะคุณ